ไปดูกัน คืนนี้เป็นคืนก่อน showcase ก็จะรีบนอน อาจจะไม่ว่าจะตี 1แล้วอะแต่ก็ ลุกขึ้นมาถ่ายก่อน ครับ ก็ ต้องตื่นเช้าไปคืนนี้เรารีบนอนกันดีกว่า ก็คือไม่ควรลุกขึ้นมาถ่ายนั่นแหละแต่ ถ่ายแหละแต่ผมเป็นคนที่หัวถึงหมอนแล้วก็หลับแหละผมเป็นคนหลับง่าย งั้น เจอกันพรุ่งนี้นะ
วันนี้วัน showcase วันนี้วัน showcase มา warm รอก่อนมา warm รอ
Showcase เสร็จแล้ว showcase จบแล้วครั้งนี้ก็จบไปได้ด้วยดี เราเจอกันที่ร้านอาหาร
มาถึงแล้ว เฮ้ยตรงนี้รถเยอะกลัว ขี้เกียจไปเบอร์ป้ายทะเบียนแป๊บนึงอ้าย ไม่ได้ไม่ได้ มาพักกินสมองซะหน่อย มาพักกินสมองซะหน่อย เฮ้ยมันใกล้ไปปะ
ทำไมชอบถ่ายอ่ะทำไมชอบถ่าย
ก็เดี๋ยวไม่มีอะไรไปตัดไง มากินปิ้งย่างกันนานๆทีผมได้กินปิ้งย่างนะเนี่ย แล้วก็ปกติเป็นคนไม่กินหมูด้วยแต่ว่าเอ้ย <laughs> ปกติเป็นคนกินหมูไม่ได้กินเนื้อด้วยแต่ว่า มาทั้งทีช่วงนี้ก็เริ่มกินเนื้อได้บ้างแล้วไม่ชอบกินเนื้อเพราะว่ามันเหนียวอ่ะ แต่นี้ก็โอเคนะ จะอ้วกอิ่มมาก รอรถไฟมาทำ vlog ดีกว่า
เอ้ยจริงไม่เลิกถ่ายกันเนี่ย
โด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  เราตั้งแต่ย้ายเข้ามาสั่งรถ
รถไฟฟ้า
ใช่รถไฟฟ้าแบบมีวินกับรถไฟฟ้าตลอด
You stupid.
ตอนนี้ ก็ ถึงแล้ว คือทาครีมเตรียมนอนแล้ว แล้วหัวก็ยุ่งมากเป่าผมมา โอ้ย นะฮะ เดี๋ยวต้องรีบนอนแล้วก่อนเที่ยงคืนแต่ว่า ปกติผมไม่ใช่คนนอนไวขนาดนี้เลย คือแต่ก่อนก็นอนไวนะแต่ก่อนแบบก่อนที่จะเข้ามาที่นี่ถ้าวันไหนต้องไปโรงเรียนจะนอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มแต่ว่า ช่วงนี้ก็ปกติก็จะนอนตี 1ตลอด ตอนนี้เฉลี่ยจะเป็นตี 1แทนตี 1กับเที่ยงคืนครึ่งก็ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้จะ นี่ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะฮะตอนนี้ 5 ทุ่ม 50เดี๋ยวเราต้องไป นอนกันแล้วทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ 7:30ครับ ต้องตื่นแล้วอ่ะ โอ้ย สิ่งแรกที่ผมตื่นมาที่คิดก็คือ หิว <gasps> 1 โล ปกติไม่ได้เป็นคนกลัวเข็ม แต่ว่า วันนี้ไม่รู้ทำไมแบบเสียวแปลก
ก็ตอนนี้นะครับเรา ตรวจร่างกายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเข้าไปคุยกับ คุณหมอเรียบร้อยแล้ว
ๆก่อนหน้านี้เราไปวัดส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักมาแล้ว คือ เมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนัก64ใช่ไหมแต่พอมาวัดที่นี่ได้65อ้วนขึ้นเฉยเลย แล้วก็ ส่วนสูงยัง180เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน
2 seconds later.
ฟีลคล้ายๆแถวบ้านผมเลย บ้านผมก็อยู่แบบชานเมืองเหมือนกัน ใช่ คล้ายๆกันเลยอะ ชอบ นานๆทีไม่ต้องไปห้าง แล้วก็โชคดีด้วยวันนี้ไม่มีแดด ไม่งั้นนะ เนี่ยตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใน
โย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 
ในแก้ว แล้วปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินของแบบหนักๆ ชอบกินของทานเล่นมากกว่าเฮ้ยมันลำบากจังเลย ผมหิว อืม อืม
อืม
โอเคเราไม่เคยมาเล่นอะไรแบบนี้เลยแบบยิงปืนปังปังปังบีบีกันอะไรอย่างนี้ก็อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผ่านมาเคยเล่นแต่ laser tag ครั้งเดียวในชีวิต แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นอะไรใหม่ๆ กลับบ้านกัน ได้ไหมพี่ โอเคครับ
เราอยู่ไหนง่วงนอนมากเลยครับทุกคน หลับแล้ว
เราอยู่ไหน